กฎแห่งกรรม เรื่อง สมาธิจากเมตตา ในทางพระพุทธศาสนาได้จำแนกคำว่าสมาธิไว้สองประเภท คือสมาธิในสมถกรรมฐาน และสมาธิในวิปัสสนากรรมฐาน กรรมฐานทั้งสองนี้โดยสังเขปเพื่อความเข้าใจที่ถูกต้องในเรื่องสมาธิ เพราะการเจริญเมตตาก็เป็นสมาธิเช่นเดียวกัน คำว่าสมถกรรมฐาน ก็คือการที่จิตรับอารมณ์เพียงอารมณ์เดียว เพื่อความสงบตั้งมั่นของจิต มีอารมณ์อย่างใดอย่างหนึ่งเป็นที่เกาะของจิต หรือที่เรียกว่าเพ่ง คือพยายามรักษาจิตไม่ให้ซัดสาย ให้รับรู้อยู่เฉพาะอารมณ์ที่เลือกเป็นอารมณ์กรรมฐาน อาจจะเป็นดวงกสิณ คำสรรเสริญคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อสุภกรรมฐาน หรือเมตตากรรมฐานเป็นต้น ขณะใดก็ตามที่เราพยายามให้จิตตั้งมั่น จดจ่อที่อารมณ์เดียวขณะนั้น เป็นการเจริญสมถกรรมฐานทั้งสิ้น อารมณ์ของสมถกรรมฐานในพระพุทธศาสนามีสี่สิบอย่าง คือกสิณสิบ มีปฐวีกสิณ อาโปกสิณเป็นต้น อสุภะสิบ มีอุทุมาตกะ เวนีลกะเป็นต้น คือซากศพที่ตายแล้วมีอาการต่างๆ ต่อไปคืออนุสติสิบ มีพุทธานุสติ ธรรมานุสติเป็นต้น อาหาเลปฏิกูลสัญญาหนึ่ง คือการพิจารณาความเป็นปฏิกูลของอาหาร จตุธาตุววัฏฐานหนึ่ง คือพิจารณาธาตุสี่ มีดินน้ำไฟลม อรูปฌานอารมณ์สี่ คือ อากาสานัญจายตนะเป็นต้น และพรหมวิหารสี่ คือเมตตากรุณามุทิตาและอุเบกขา ผู้เจริญสมถกรรมฐานในอารมณ์สี่สิบสูงสุด คือได้อนุปฌาน แต่ไม่สามารถดับกิเลสได้ ผลของสมาธิในสมถกรรมฐานคือฌาน แบ่งได้เป็นสี่ขั้น ตามในพระสูตรหรือห้าขั้น ตามในของพระอภิธรรม แม้จะแบ่งต่างกันแต่แท้จริงแล้ว ในทางปฏิบัติไม่ต่างกัน เพราะมีองค์ฌานเท่ากันคือห้าองค์ฌาน จะมีวิตกวิจารปิติสุขและเอกคตา แต่ที่แบ่งต่างกันเป็นสี่ขั้นหรือห้าขั้นนั้น แบ่งตามสภาพของบุคคลผู้เจริญฌาน บุคคลผู้มีบารมีธรรมสูง จะมีเพียงชั้นสี่เท่านั้น เช่น พระสารีบุตร บุคคลธรรมดาทั่วไปมีฌานห้า เพราะเนื่องจากการละที่องค์ฌานหนึ่งและสอง คือวิตกและวิจารที่ละได้ทีละอย่าง ในขณะที่ผู้มีบุญบารมีสูง จะได้พร้อมกันเพราะวิตกวิจารในลักษณะคล้ายกัน อย่างไรก็ตาม เรื่องขององค์ฌานหรือการเจริญให้ได้ฌานนั้น ไม่ใช่จุดมุ่งหมายของเรื่องนี้ จึงขอกล่าวเรื่องฌานไว้เพียงเท่านี้ เพื่อไม่ให้เกิดความสับสน ถ้าหากท่านใดสนใจอาจจะค้นคว้าต่อไปในตำราที่ว่าด้วยสมถกรรมฐานนั่นเอง ต่อไปคือวิปัสสนากรรมฐาน การเจริญกรรมฐานที่มีสติเป็นประธาน รับรู้ความเป็นไปในกายเวทนาจิตและสภาวธรรม ที่เกิดอยู่ในปัจจุบันขณะ หรือที่เรียกรวมสั้นๆว่า มีสติจดจ่ออย่างต่อเนื่อง ที่กายและจิตของตนเท่านั้น ในที่นี้ขอให้พิจารณาคำว่าจดจ่อ เพราะจดจ่อหมายถึงการตามรู้ สังเกตความเป็นไปโดยละเอียด เพื่อให้สติต่อเนื่อง ต่างจากคำว่าจดจ้อง เพราะจดจ้องมีการรอคอยคาดหวังร่วมอยู่ด้วย แต่คำว่าจดจ่อคือความรู้โดยละเอียด เมื่อสติต่อเนื่องในระยะหนึ่งแล้วสมาธิจะตั้งมั่น และเมื่อสมาธิตั้งมั่นโดยความเป็นผลของสติที่ต่อเนื่องนั้นแล้วย่อมเกิดญาณปัญญาตามขั้นตอน ระดับแรกคือรู้แจ้งในสภาวะธรรมที่เกิดขึ้นอยู่ในกายและจิตของตน การรู้แจ้งนั้นคือรู้แจ้งในความจริงที่มีประจำสภาวะธรรมทั้งปวง คือลักษณะสองประการได้แก่ ลักษณะเฉพาะหรือสภาวะลักษณะ หรือลักษณะพิเศษที่ทำให้สภาวะธรรมนั้น มีความต่างกัน เช่น ไฟมีลักษณะเฉพาะคือความร้อนเป็นต้น ประการต่อไปคือลักษณะโดยทั่วไป หรือสามัญลักษณะ คือไตรลักษณ์ซึ่งเป็นลักษณะที่มีในธรรมะทั้งปวง คืออนิจจัง ทุกขัง และอนัตตา เมื่อรู้แจ้งในลักษณะทั้งสองประการของสภาวะธรรมแล้ว การประหารกิเลสอันเป็นหน้าที่โดยตรงของปัญญานั้นจึงเกิดขึ้นได้ เป็นผลอันสูงสุดของการเจริญวิปัสสนา ลำดับขั้นของความรู้แจ้งหรือปัญญาในวิปัสสนาเรียกว่าญาณ อันเป็นผลของสมถกรรมฐาน ส่วนญาณเป็นผลของวิปัสสนากรรมฐาน มีลักษณะต่างกันและเป็นธรรมะคนละประเภทกัน ญาณคือการเพ่งอารมณ์ จนใจแน่วแน่เป็นอัปปนาสมาธิ ภาวะจิตสงบประณีต ซึ่งมีสมาธิเป็นองค์ธรรมหลักเป็นต้น ญาณคือปรีชาอย่างรู้ ปรีชากำหนดรู้เป็นต้น โดยสรุปย่อๆก็คือฌานหมายถึงสมาธิ ส่วนญาณก็หมายถึงปัญญานั่นเอง ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้ธรรมะเป็นทาน ได้บุญจากการให้สาธุ เจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ